คณะหุดเวียงจันทน์นั้น เพราะกลองใบแรกนี้ เมื่อตีแล้วจะมีเสียงดังกังวาน กึกก้องไปทั่วปฐพี ดังสนั่นไปจนถึงเมืองบาดาล เป็นสัญญาณให้เหล่าพญานาค ซึ่งเป็นที่เคารพบูชาของชาวเมืองเวียงจันทน์ แปลงกายขึ้นมาเป็นทหาร นำไพร่พลมาช่วยรบจนข้าศึกพ่ายแพ้ไปในทุกครั้ง กองใบใหญ่นี้เป็นที่หวงแหนมากสำหรับชาวเมือง จนต้องจัดทหารเข้าเวรยามรักษาการอย่างเข้มแข็ง ไม่ยอมให้ผู้คนเข้าไปใกล้ เพราะเกรงว่าจะถูกขโมยไป เนื่องจากทุกคราที่สยามได้เข้าตีเมืองเวียงจันทน์ ก็ไม่สามารถนำชัยกลับไปได้เลยสักครั้ง เมื่อทหารเวียงจันทน์ตีกองหมากแข้ง ลั่นกองรบคาใด